ครับผม สวัสดีครับผมท่านผู้ชม วันที่สิบหกครับผม วันที่สิบหกกุมภาครับผม ตามผึ้งกินดอกไมยราบ เช้าครับผม นี่ก็ประมาณแปดโมงครึ่งเก้าโมงครับผม ผึ้งมันลงอยู่ รังใหญ่เลยครับผม หัวน้ำอุ้มดีด้วย เดี๋ยวซูมให้ดูครับผม เดี๋ยวซูมให้ดูกันครับ ไม่ไกลทางมาก ต้องรีบตีครับผม ทรงสวยด้วย โอเคครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับ นี่ครับผู้ชม ค่อนข้างใหญ่เลย หัวน้ำอุ้มดีด้วยครับผม สวยอยู่ ทรงดี โอเคครับผม เดี๋ยวไปทำครบกัน เจอกันที่รังครับผม เนี่ยเป็นขึ้นเป็นลงครับผม ช่องนี้เลย เนี่ยเป็นเข้าเป็นออก นี่ครับ เนี่ยครับ เป็นเข้าเป็นออกอยู่ครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวทำครบแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวครับผม น่าจะพอเห็นอยู่ ไปครับ น่าจะพอเห็นอยู่ครับผมผู้ชม อนุญาตนะครับเคลียร์ก่อน ยากมากครับผม โอเค พอจะเห็นแล้วครับผม โอ้ มองไม่เห็นเลยครับฝั่งโน้น เกะกะมากครับผม เล็กหน่อยครับ อยากหลบหน่อย โอเค นี่ครับ นะครับขออนุญาตเล็มตัวอ่อนครับ น้ำที่เขาเชี่ยวครับผม โอเค โอ้ นี่ก็ขาดไม่ได้ ดีครับ ร่วงไปใบหนึ่ง ครับผม เดี๋ยว ต้องทิ้ง รั่ว ขอตัวอ่อนครับผม เออ ตัดยากมากครับผู้ชม โอเค โอเคครับ ตัดหีบแล้ว ไม่ได้เลือกเสียงล่าง ก็ติดมีดครับผม โอ้ หาก็ต้องพิสูจน์ครับ เกะกะมาก โอเคครับ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับผมขอบคุณครับ ครับผู้ชม น้ำ มาได้สักขวดหนึ่งครับผม ประมาณโลกว่า ใหญ่อยู่ครับ ย้อนแสงไปหน่อยนี่ครับ นั่งดูแป๊บเดียวเห็นบินมาผมว่ามันไม่ไกลรังแน่เลยถ้าบินไปบินมาอย่างงี้ กินดอกพญาราบเช้าครับผม ประมาณแปดโมงครึ่งเก้าเกือบเกือบเก้าโมง ได้อยู่ครับเต็มดี ตัวอ่อนสวยๆครับผมหน้าวันสองโล ตัวอ่อน โอเคดูตัวอ่อนครับผม สวยครับผู้ชม ได้อยู่ประมาณขวดหนึ่ง น่าจะขวดขึ้นครับผม ก้อนใหญ่อยู่ หนาอยู่ครับผม แหลมอยู่ครับ เต็มดี อากาศไม่ดีครับเมื่อเช้า เพิ่งจะมามีแดดครับผม ตัวอ่อนน่าประมาณสองโลครับผม ขาวสวยเลย โอเคครับ ไปต่อครับผมนี่ก็เที่ยงกว่าแล้ว ไม่รู้จะเจอผึ้งอีกไหม ครับผม สวยๆโลกว่าครับผม โลขึ้น อาจจะได้อยู่ขวดนึง อย่างน้อยก็ขวดนึงนะครับวันนี้ ไม่แห้วแล้ว เพิ่งจะเจอผึ้งรังเดียวครับผมอากาศลมแรง สายๆมาเพิ่งจะมามีแดดครับผมตัวอ่อนน่าจะประมาณสักนี่ครับ เกือบเกือบสองโลครับผมตัวอ่อน รังโตอยู่แต่ยังไม่เต็มดีครับผมแต่ต้องจัดครับอยู่ข้างทางด้วย แต่ข้างทางส่วนมากจะรอดนะ เพราะว่าคนแบบต่างคนต่างขี่ผ่าน ข้างทางส่วนมากถ้าผมเก็บไว้ส่วนมากแบบถ้ามันอยู่แบบ ข้างทางถนนใหญ่นะ รอดถ้ามันแบบทำเลมันไม่แบบ น่าผึ้งลง อย่างเมื่อเช้าก็ทำเลไม่น่าน่าผึ้งไม่น่าผึ้งลงครับผมแต่ถ้าผมเห็นไม่เห็นตัวบินมาผมก็ไม่ตาม มองมาไม่เห็นมีอะไรเลยเห็นแต่ต้นยูคาเล็กๆ ช่วงนี้เดินตามป่ายูคาครับผม เดินลุ้นดู สุ่มหาครับผมไม่เห็นผึ้งออกหากินครับ เพราะว่าป่ายูคาดอกหญ้าดอกยูคายังบานครับผม ไม่แน่อาจจะมีผึ้งลง ดอกยูคาบานอยู่ทั้งปีครับผมดอกยูคายูคาลิปตัส โอเคครับผมไปต่อครับ ขอบคุณครับ